สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้ต้อกับพาทุกท่านเข้าป่าคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้หลังเลิกงานแวะป่าก่อนสิไปหาสามีเนาะค่ะ สามีต้อทำงานอยู่ค่ะ ตอนนี้ต้อก็เลย มาเก็บเห็ดรอสามีค่ะ ไปเก็บนำกันกับต้อค่ะ ทุกคนค่ะ เก็บมวลมวลนำกันกับต้อเด้อค่ะพี่น้อง ช่วงนี้เราจะเดินตามสายทางก่อนนะคะ ทุกคน เดินตามสายทางก่อน อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเราค่อยลุยในป่ากันค่ะ ตอนนี้ ต้อเห็นไว้แล้วค่ะ นี่ค่ะ เห็นแล้วเห็นแล้ว อุ้ย ดอกมันมี มันกรอบ ดูค่ะทุกคนค่ะ เก็บเห็ดรอคุณชายเนาะค่ะ คุณชายทำงานอยู่เนาะจ้า ต้อกับหลัง ต้อกับเลิกงานด้วยกัน ดูค่ะ ขอให้ทุกคนฟินฟิน มันมันไปนำกันกับต้อนะจ๊ะ อุ้ย มันคือกรอบค่ะแท้ มันถืกน้ำตีมันกรอบค่ะพี่น้องจ๋า คนขา ครั้งนี้มาครั้งนี้ดอกใหญ่มากค่ะทุกคน เห็ดเริ่มดอกใหญ่แล้วนะคะ ทุกคนจ๋า ตามสายทาง ตามสายทางเหมือนเดิมจ้า ไปลุยกันค่ะ อุ้ย เก็บไว้เลย เก็บไว้เลย ร้านค้าเขาสิเปิดแล้วจ้าพี่น้อง ร้านใหญ่เขาสิเปิดรับซื้อแล้วเด้อ ประกาศประกาศ คนที่เก็บเห็ดขาย ดวนดวนเด้อบ่ทันต่อเด้ จริงๆแถวแถวคนแถวบ้านต้อเขาเริ่มเก็บกันเกือบทุกคนแล้วค่ะ นี่ค่ะ ดูนี่ ดูนี่ค่ะ แถวบ้านต้อ เพิ่นเก็บแล้วค่ะ คนไทยเพิ่นก็เก็บแล้วคือกัน นึกว่ามันเก็บแต่ต้อบ่แม่นนะคะพี่น้องค่ะ ผู้อื่นเพิ่นก็เก็บคือกันเราคุยกันแล้วเพิ่นเก็บคือกันล่ะค่ะ ได้คนละหลายกิโลแล้ว ดูค่ะ ดอกใหญ่แล้วจ้า พี่ๆน้องๆจ๋า ดอกใหญ่แล้ว เราก็งามน้ำจ้า ดูค่ะ นี่ก็มีนะจ๊ะ แล้วก็มาทางนี้ด้วย ดูค่ะ ต้องให้เบิ้ง มันจะเป็นเส้นเป็นสายอยู่น้ำสายทางดีหลีดีจ้ะพี่น้องขาเบิ้งเลยค่ะ พี่อู้อู้อู้หัวสักหัวดวน ดอกใหญ่ด้วย ดอกใหญ่ดอกงามจ้ะ นี่นะคะ เอาถุงมือที่ทำงานเพิ่นมานำ <laughs> เอาถุงมือมาซะแล้วก็ตัดเลยตัวเนาะค่ะพี่น้อง ตัดจังซี่เลยตัวเนาะค่ะ เบิ่งเนี่ยค่ะ อลังการตะลึงตะลึงตะลึงแล้ว ได้ร้องเพลงร้องเพลงตะลึงอีกแล้วเด้อค่ะ เบิ่งจ้ะ ให้ดูฟินๆ จ้ะ ที่ต้อเฮ็ดอัน ที่ต้อเฮ็ดอัน ให้เบิ่งอยู่นั่นคือต้อเฮ็ดออกแคปไว้เนาะค่ะแคปไว้แต่เฮ็ดหน้า จอเนาะค่ะพี่น้องแคปรูปไว้จักน้อยเนาะจ้า เก็บโอ้ย ปวดขาเด้อพี่น้องเอ้ยเฒ่าแล้ว นั่งย่องย่อกับปวดขาปวดแข้ง เบิ่งจ้า ได้กระต้าน้อยกระต้าผักต่อกับเป็นกระต้าเห็ดเราล่ะเดี๋ยวนี้ค่ะ จ้ะดอกงามงามพี่น้อง อายะอายะอายะ เป็นเส้นเป็นสายเป็นเส้นเป็นสายดอกใหญ่ๆ นี่ค่ะ ดอกใหญ่แล้วมันเนี่ย ถ้าบ่ฝนถ้าฝนบ่ตกเทละมือสองมือกะ เป็นอัน หน้างอกงอกเด้อพี่น้องหน้างอกงอก หน้าแดนแดน อุ้ยมดมดต้องรีบเก็บ เดี๋ยวมดตะน้อยกัดเอาพี่น้อง ยึกยักยึกยักคานคาน ขาบ่ดีคานเอา โอ้โหนี่หรือบางกอก ผิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า นั่นค่ะ ให้ดูฟินฟินก่อน ให้ดูแบบฟินฟินก่อนค่ะ เราจะสิเก็บ ต้องแชะก่อนนะคะ ให้ดูฟินๆนี่ว่าไม่เอาขายาวๆ ต้อต้อขอบคุณ เอฟ ซี นะคะขอบคุณ เอฟ ซี มากนะคะที่เขามาดูต้อนะคะเขามาดูแล้วก็ ชื่นชมแล้วก็ พูดคุยน้ำกันกับต้อนะคะต้อขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็มีสิ่งแนะนำดีๆให้ต้อด้วยนะคะดูค่ะ ต้อขอบคุณทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ที่ติดตามต้อนะคะป้าค่ะนี่พี่น้องจ๋า ต้อล่ะคนนี้กับจังซี่ล่ะค่ะ ไปเรื่อยๆ อุ้ยอุ้ยตรงนี้ตรงนี้ นี่ค่ะ ขายาว ถ้าช่วงเฮ็ดออกหลายๆเนี่ยต้อบ่เก็บซ่าจังซี่ดิพี่น้องต้อทุรุนทุลายล้นลุลุลุเลยดิพี่น้องขาเก็บดูเบิ่งทันมือกับทันเด้ ช่วงนี้ดอกกำลังดอกใหญ่แล้ว ตกมาตกมาอาทิตย์นี้ดอกใหญ่แล้วค่ะ พี่น้องติดตามต่อกับเบิ้งตั้งแต่ดอกน้อยเบิ้งทอหัวไม่ขีดเท่าเดี๋ยวนี้เนาะค่ะก็สนุกกันไปเนาะค่ะ ถ้าชอบเก็บเห็ดก็ดูต่อหล่าไปจนฮอดสิ้นปีเด้อพี่น้องเด้อ มีอีหยังให้ตื่นเต้นให้เบิ้งเรื่อยๆค่ะ ดูมันๆฟินๆแล้วก็ตื่นเต้นไปน้ำกัน จาดผัวไปนำเด้ ตะกี้ต่อเขาเขาป่าคนเดียวจ้ะพี่น้องค่ะต่อเขาป่าคนเดียวต่อบ่ย่านป่าปันใดเด้ค่ะ แต่ว่าภาคกลางนี่สามีไปน้ำตลอดซะแล้วต่อกะ เวลาไปคนเดียวต่อก็เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังอยู่เนาะ เวลาเขาป่าใหญ่น่ะจ้ะ ยามตัวแล้วเด้ยามตัวแล้วเด้ผู้เฒ่า ผู้เฒ่ายามตัว มีบริการไปนำซะแล้วก็คือยามสันตัว ค่ะ โอ้ค่ะพี่น้อง เห็ดอัน เห็ดอันนั่นค่ะพี่น้องงามขนาดเลย ได้ของแซ่บไปกินแล้วค่ะ เห็ดเห็ดหนังไก่เนาะจ้ะ เห็ดหนังไก่อ่อนๆ อืมขาขาดตัวบ่ใหญ่มันขาดตัวจาก ได้ขามันจ้ะ พี่ค่ะเป็นเส้นเลย ของแซ่บกับมาของแซ่บกับมา เอาไปหนึ่งนี่พี่น้องเอาไปหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็ต่อตำแจ่วแบบอ่าซีฟู้ดนะจ๊ะ แล้วก็จิ้มแจ่วเนาะค่ะ มันจะยำกรุบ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 เลย แซ่บหลาย นี่ค่ะ นี่จ้าเห็ดหนังไก่เราก็มาค่ะ เก็บเห็ดไข่ไปน้ำแล้วจ้า เห็ดไข่จ้าพี่น้องค่ะ นี่จ้า ตะเปาะตะแปะตะหักปลานี่เห็ดไข่ออกหลายดิพี่น้องปลาเนี่ยนี่แกงแซ่บๆขันซ้ำเนี่ย ขันซ้ำนี่แกงแซ่บคุณขาดูนี่ค่ะ ดูนี่ดูนี่ดูนี่พี่นี่พี่น้องค่ะ เต็มเลยค่ะ อู้ดอกใหญ่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเห็ดดอกใหญ่แล้วจ้ามันเนี่ยมาเก็บกันน้ำกันกับต้อจ้ามันนี่ค่ะ ดูจ้า ดูค่ะพี่น้อง เต็มไปเบิดเลยจ้า อุ้ยเดไก่ก่อนเด้ มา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 มันเนี่ย มีดอกใหญ่แถมมันเนี่ยเบิ่งจ้า ขาอวบๆดอกนี้ เอาตรงนี้ก่อนเนาะจ้า เอาจากนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะเหยียบ พี่จ้ะเต็มไปเบิดอยู่ค่ะพุ่น เป็นเบิดไปเบิดเลยเทิงเทิงพุ่นเต็มไปเบิดคันพุ่น ใต้เงาไม้มูนั่นก็เต็มอยู่จ้ะ มาเก็บไปเรื่อยๆอย่างสี่ก่อนเนาะ แนมมือต่อเอาเด้อมันเนี่ย ใส่ถุงมือบ่ถนัดเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะขาเงาขาอวบอยู่มันเนี่ย เห็ดเริ่มใหญ่แล้วเด้อจ้ามันนี้เห็ดเริ่มใหญ่แล้วอุ้ยหมดแดงอุ้ยมือไปซูนหมดแดง นี่ นี่จ้า นี่มันก็ออกอยู่ข้างทางอีหลีดีจ้าพี่น้อง ตัวยางในป่าจนขาลาแอแล บ่มีแหม ต้อจอดรถไว้ต้อนั่นบ่ได้เอากุญแจออกจากรถ ต้อเอาคาไว้หั่นจ้ะ ต้อเห็นซะแล้วต้อเลยจอด ต้อจอดแล้วแล้วจอดจอดแล้วต้อแลนเขาแลนใส่เห็ดเลยไหมคะ มันนี่สิย่างเบิ่งเห็ดดิกะสิกุญแจกะสิอยู่ในรถนั่นล่ะบัดเนี้ย <laughs> สิย่างเบิ่งเห็ดก่อนเห็นมันแล้วก็สิย่างเบิ่งยาวไปเลย ว่าเป็นหยังดอกจ่าอยู่นี่บ่อันตราย เออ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  หืมว่าแม่นว่าแม่นมดแดงแท้ๆแม่นเห็ด ตีเอาก่อน มันแห้งมันมันมันเห็ดเอายากพี่น้องมันฝนเสาตกแล้วมันมอดนี่มันแห้งแข็ง มอดสิแข็งอัน ใส่เขาเลยจ้ะทับเขาไปเลย พี่ทางพี่ จังซี่แห้งเลยดิพี่น้องคันว่าเอาเอาเขาไปเอาไปก่อน ดอกใหญ่แล้ว เบิ่งจ้าขาอวบๆ เพิ่นลี่ ลี่ดีคักเนาะ เล่นบักลี่กันตัวขันยามันเห็ดออก คนก็หาเห็ดกะลี่ อย่ามาตัดกัดข่อยยุง ข่อยบ่แม่นงัวแม่นควายเด้เจ้าสิมากัดข่อย จ้ะเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่จ้ะ ตัวแหวก แหวกหา ค่ะคลิปนี้ต้อก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าค่ะได้หลายเห็ดอยู่เนาะค่ะ ได้เป็นกิโลอยู่ดีค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณกำลังใจทุกๆท่านที่เข้ามา รับชมและติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ต้อด้วยค่ะเป็นกำลังใจให้ต้อและทูมัชขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย เก็บกันต่อค่ะ โอ้มองนี่ในป่าดิค่ะมองนี่ต่อมาอย่างในป่ามันเลยบ่ดอกใหญ่เห็นกลุ่มหนึ่งอยู่ค่ะที่เป็น ในป่าเนาะค่ะ ค่ะดอกบ่ใหญ่แต่ว่าก็ เอาได้อยู่จ้ะเอาได้เป็นบางอันเนาะ เดินเข้ามาในป่า เห็นนิดหน่อยค่ะเห็นนิดหน่อยขายาวๆเลยจ้า นี่ค่ะกลุ่มนี้ กลุ่มนี้กลุ่มนี้ เชฟแป๊บหนึ่งนะครับแคปแป๊บหนึ่งก่อนจ้า นี่ค่ะ ยาวไปนู่น นี่ด้วยจ้าอันนี้กำลังน้อยๆอันนี้เอาได้ค่ะ เอาได้ นี่ค่ะมันกำลังน้อยๆอยู่นี่จ้ะ โอ้ยปีนเขาขึ้นมา ต่อล่าเอเล่จ้ะโอ๊บโอ้ย จ้าดอกใหญ่อยู่ พอได้เก็บอยู่นะจ้ะ มื้อนี้เห็ดงามอยู่จ้ะมื้อเนี่ย เห็ดดอกใหญ่ดอกงามอยู่จ้ะมื้อเนี่ยจ้ะ โอ้นี่ด้วยนี่ด้วย ต้น ต้นว่าบ่ออกค่ะเพราะต้นเมียเพราะหยังติค่ะต้น ต้นกินยาแก้แพ้กินซูริดินกับอัน ยาแก้แพ้เม็ดเหลียงน้อยค่ะ ต้นเลยอยากนอนแหงค่ะ ต้นเขาป้าน ไอหญ้าไอหยังมันปิวเข่าต่อจำฮัดเชยอุ้ยขาขาดพี่น้องจ๋า ต่อจำฮัดเชยฮัดเชย ต่อก็เลยกินยา ตอนนี้ต่อก็เลยล่าเอเล่ เป็นแบบว่าบ่ออกเป็นเบอร์เบอร์นะคะพี่น้อง ตอนนี้จ้ะ กินยาแก้แพ้กับแก้น น้ำมูก นี่ค่ะ ต้นดอกหนึ่ง นี่ค่ะ พอได้เก็บอยู่จ้า อันนี้อยู่ในป่าเลยค่ะ ต่อเข้ามาในป่า พุ่นจีน้อยมันอยู่ใต้นี่ อันนี้เอาได้อยู่จ้ะ อุ้ย มองจังซี่แดดมันสิส่องค่ะ มันสิบ่มีต้นไม้ซะแล้วนั่น มันก็เลยเกิดเนาะจ้ะ มองจังเสีย ยุงก็ได้ ตอมหน้าตอมตาคุณ โอ้ค่ะ อยู่ตรงนี้ออกหลายอยู่จ้ะ อยู่หม่อง โมดทางน้ำไหลนะคะ เพิ่นจ้ะ มองได้เป็นโมด มันชุ่มชื้น มันออกอยู่จ้ะ มีดอกใหญ่อยู่ ป้า ดอกนี้ดอกใหญ่แต่ จักดอกในดอกเดียว มึงเนี่ยค่ะพี่น้อง ดอกมันใหญ่เลยจ้ะ พอเก็บแล้ว เห็ดพอเก็บแล้วค่ะ อุ้ย อุ้ย ขายาวขนาดเลยจ้ะ ยุงก็หลายหลายเด้ค่ะยุง ปาด ตัวเห็นแบบแบบอยู่ซื่อนี่จ้ะ ไปค่ะ ย่างไปน้ำกัน ชมบรรยากาศสีเขียวไปน้ำกันเนาะจ้า นี่ค่ะ พี่น้องเห็นบ่ค่ะ ย่างชมบรรยากาศโมสสีเขียว หน่อยๆก็เอา เก็บน้อยผสมหลายคือว่าหั่นล่ะเนาะ